สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหญิงย้อยพาแซ่บ channel วันนี้นะคะจะพามากินยำปูม้าพอดีคุณแม่อยากกิน ก็เลยซื้อปูมานั่ง นี่นะคะ เอาละค่ะ เอาอันนี้ออก
มึงเอาลง ดู background ด้านหลังด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะยำปูม้าค่ะอร่อยมาก
อ่ะ
อร่อยอร่อยมากค่ะ มา แม่นั่งใกล้แม่แม่ไม่ได้ลงด้วย อันนี้คืออยู่ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นะ ตอนนี้อยู่ชลบุรี มาค่ะ ปูปูไข่ เห็นไหมคะ ไข่เน้นๆ
หนูกินนมหนูเอากล่องนมไว้ไหน หนูกินเปรี้ยวหนูเอานมไว้ไหน
มากินด้วยกันค่ะทุกคน
กำลังหาไข่ หากระดองไข่
อืม แซ่บมาก มะเขือเทศ
ผู้ไอ้กันกินแกแบบดูดจนเหนือหมด
อืม
นี่นี่ใช่ นี่นี่
กลัวเหล็กหลุด หมาไม่ทำอะไรค่ะลูก
เก็บน้ำหนาวไหม
แม่รอแก้วเหรอ
เออ
ไม่กินก่อนเลย
เหงื่อแตกพักเลย
พัดลมก็ไม่เปิดสิคะ
เออ
เปิดหน่อยค่ะ
หนูเปิดพัดลมให้ยายหน่อยลูก นี่ไง
ห้ามเปิดเพลงนะ เพลงเข้ามาในนี้
ไม่ได้เปิด ดูรายการ
เนื้อมันก็แน่นอยู่นะ เป็นบางตัว มีบางตัวที่แบบ
เปิดภาษาโลก
ฮะ มีบางอันที่แบบเนื้อแน่น บางอันที่ก็ เนื้อไอ้นี่แล้ว
รอมา ขอน้ำหน่อยตักน้ำแม่ด้วย
นี่ไง ชอบกินเนี่ยมะเขือเทศ มะเขือเทศกับพวกสมุนไพร เหมือนไม่เคยกินอะเนาะ
อืม ไม่กินอ่ะ
อืม หืม กินต้มจืดไหมคะ
จะมามาใกล้หนูเลย
อืม
ชอบกินอันนี้
มาสวัสดีค่ะกล้องก่อนเลย มาสวัสดีค่ะก่อนเลย เพชร นี่มาสวัสดีตรงนี้ค่ะ เร็ว น้อง มาตรงนี้ มาสวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดี สวัสดี นี่ ดูด้วย สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ น้องเพชร
น้องน้ำเพชรค่ะ
น้องเพชรค่ะ
หนูเพิ่งตื่นนะคะ
เพิ่งตื่นนะคะ
ไปค่ะ อืม ไป กินต้มจืดไหม
จริง
กล้ามไม่ได้ทุบนะ ทุกคน กล้ามไม่ได้ทุบ
ทำไมไม่เอาอะไรมาเช็ดเลย
ทิชชู่อยู่ในบ้าน
หนูไปเอาทิชชู่ให้ยายไปลูกอะ น้ำเพชร
เหมือนฝนกำลังจะตกนะตอนนี้ ร้อนมาก เพิ่งกลับมาจาก
จะลองกระตก
ถอนหายใจละ
เพิ่งกลับมาจาก
เดี๋ยวแม่ไปเอาเอง
ไปเล่นน้ำตกมา
ไม่ได้เห็นเราถอนหายใจแล้วแม่ไปเอาเอง
ปูไข่ ปูตัวขนาดนี้กำลังพอดีนะทุกคน ไม่ต้องตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ก็ใส่มะม่วงมันไม่มีมะม่วง
ใช่ ราดไป อืม
มาเหรอ มาอยู่ไหนอ่ะ
หวาน
ยุงกัด
แม่บอกให้ไปนอนดูกับพ่อ
โอเคไหมแม่
ไปนอนดูกับพ่อ
ผมอยากยัง แซ่บ
แม่อย่ามา
ไปนอนดูกับพ่อ
หวานมาก
แม่ต้องเปรี้ยวกว่านี้เค็มนี่มันเปรี้ยว
อืม
แม่ใส่อีกวะ
หมดเวลาแล้ว
หมดแล้วกินละ มาจากทุกคน นี่ มาดู แต่ไม่ได้ใส่มะม่วงนะ ซื้อมาครึ่งโล กินกับคุณแม่
อยากซื้อไอติม
ไปเอา รองเท้า นู่นรองเท้า แม่เรียกไปแล้ว เขารออยู่ นี่รองเท้าหนูนี่
กล้ามตัวอันใหญ่ๆไว้ทุบกินทีหลังนะ
เอาเงินมาทอนแม่ด้วย
ตอนลวกคือยังมีไข่ แบบหายังไม่มีไข่
โอเค
เขารออยู่ไม่ต้องรีบ ไปเงินมาทอนแม่ด้วย
อืม
ไปสิเขารออยู่นะ มาไม่ตามมาหรอกไป เพนด้า เอา
อันนี้ถ่ายแบบกินธรรมชาติ กับแม่กับน้องสาว พรุ่งนี้เราก็จะกลับไปทำงานแล้วนะคะทุกคน เหมือนได้พักผ่อน
ทำงานเราอยู่ไหนอะ
นี่ค่ะ อ่ะ มาทิตย์
เอา แต่ว่านอน ว่าจะเรียกไอ้เห็นนอนเลยไม่เรียก
มาค่ะ เราก็จะมากินให้ดูแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันต่อกับคุณแม่นะ
ไปซื้อติมค่ะคุณพ่อ
กับน้องนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
พันด้า เอาเกิบนี่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มากินแค่พอให้หายอยาก
ยอยมันเห็นไปเห็นไอ้นี่มันหิว